สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะคะลิซันโด มาร์ติเนสได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประจำเดือนสิงหาคม แหม พึ่งหมาก็ได้รางวัลซะแล้ว นายมันแจ่มจริงๆเลย The Butcher ตอนนี้ตลาดซื้อขายก็ปิดลงแล้วนะคะ แต่มันยังมีควันหลงนิดหน่อยนะคะ หลังจากที่ตลาดปิด The Athletic UK ค่ะ เขาก็ออกมารายงานว่า หลังจากการเริ่มต้นฤดูกาลที่แทบจะเป็นหายนะ ริชาร์ด อาโนก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้น และการกระทำที่ตามมาก็คือการโน้มน้าวใจให้โจเอล เกเซอร์เนี่ยจัดสรรเงินของสโมสรให้มากขึ้นสำหรับการโอนย้ายในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แหล่งข่าวหลายแห่งกล่าวว่างบประมาณเดิมที่ระบุไว้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีอยู่แค่ 120 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่การเปลี่ยนตัวเลขที่เป็นจำนวนมากเกือบ 2 เท่าขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะการเริ่มต้นฤดูกาลที่ย่ำแย่นั่นเอง อีริก เทนฮากเนี่ยมีบทบาทในการเลือกผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่แหล่งข่าวนะคะกล่าวว่าที่อาแจกเนี่ยเทนฮากไม่ได้มีบทบาทในโซนนี้มากนัก จะเป็นมาร์คโอเวอร์มาสมากกว่า ที่ทำหน้าที่ผู้อำนวยการฟุตบอลของอาแจกเป็นคนดำเนินกลยุทธ์เป็นส่วนใหญ่มีบทสัมภาษณ์ของอีริก เทนฮากนะคะ บอกว่ามันยอดเยี่ยมและน่ายินดีจริงๆ ทุกเกมคือความท้าทายและนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ แต่มันไม่เกี่ยวกับผม มันเกี่ยวกับการปรับปรุงทีมและการทำงานเพื่อความก้าวหน้า ต่อคำถามที่ว่าเขาได้ดูพรีเมียร์ลีกทุกเกมไหม ใช่ ผมดูพวกเขาและโฟกัสไปที่คู่ต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ผมดูอาร์เซนอลเยอะมาก สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คือพวกเขาอยู่ด้านบนสุดของตาราง และพวกเขาสมควรได้รับมัน พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลที่ดี และเราตั้งตารอที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขาเพื่อหาวิธีที่จะชนะ โมเมนตัมของทีมตอนนี้กำลังดี เราไม่เพียงแค่ต้องรักษาไว้เท่านั้น แต่ยังต้องทำให้ดีขึ้นอีกด้วย และแค่ดีก็ยังไม่พอ เราต้องทำให้ดีขึ้นในทุกวัน นำสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่สนามทุกวันทั้งแบบรายบุคคลและแบบทีม ลีกนี้มีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย และผมยินดีที่ได้เห็น มีความเข้มข้นที่สูงทั้งหมด แต่ระบบและสไตล์ของแต่ละทีมนั้นแตกต่างกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่ได้เห็น และยังคงต้องหาวิธีที่จะเอาชนะพวกเขาด้วย อีริก เทนฮากได้พูดถึงคริสเตียโน โรนัลโดนะว่า ผมเนี่ยจะเป็นเพื่อนของเขา บางครั้งผมก็จะเป็นครูของเขา ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ อย่างที่เราทุกคนรู้ เขาไม่มีช่วง pre-season และคุณไม่ควรพลาด pre-season มันเป็นพื้นฐาน โดยเฉพาะเกมที่เราเล่น วิธีการเล่นมันไม่เหมือนกับปีที่แล้วปิดท้ายกับวันนี้นะคะ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาค่ะ ได้ทวิตนะคะ ขอบคุณอันโตนี่นะ เขาบอกว่าขอบคุณสำหรับความทรงจำและช่วงเวลาที่ดีกับฟุตบอลในเสื้ออาแจกของเรา เราสนุกกับมัน ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะที่จะสร้างความบันเทิงให้กับแมนเชสเตอร์ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการได้เคียงข้างอีริก ดอนนี่ และลิชา นะซาน่ารักกับแมนยูเสมอนะจ๊ะ วันนี้นะคะทุกคนเรามีโปรแกรมแข่งขันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลโอ้โห ผลจะเป็นยังไงยังไงก็ตามเชียร์กันนะคะ 4 ทุ่มครึ่งเอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดง ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วค่ะใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอแบบส่วนตัวก็แอดไลน์มาค่ะที่ @lady99 ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ